สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ รีวิวนี้นะครับรีวิวนี้นะสืบเนื่องมาจาก ตอนนี้นะครับเพจจ่าอ๊อฟศิลานะโดนมิจฉาชีพนะครับปลอมเยอะมากนะปลอมเยอะมากนะครับ รีวิวนี้ก็เลยจากนะจะมาฝากนะฝากถึงไอ้พวกมิจฉาชีพนะครับไอ้พวกมิจฉาชีพนะ เดินซูมเข้ามาใกล้หน่อยครับ นะรีวิวนี้นะครับเลยอยากนะจะขอฝากเลยนะให้ถึงไอ้มิจฉาชีพทั้งหลายนะครับจะให้ดูให้ชมนะนี่ จากผลงานนะผลงานของพวกมึงนะครับ <laughs> ซูมมาใกล้หน่อยนะครับ เนี่ย มิจฉาชีพนะครับตอนนี้นำเพจจ่าอ๊อฟศิลาไปลงปลอมนะไปหลอกชาวบ้านนะครับแต่อยากให้ดูนะครับว่าผลงานของไอ้พวกมิจฉาชีพนะครับนี่ดูเลยนะที่เต็นท์ของผมนะ <laughs> ที่เต็นท์ของจ่าอ๊อฟศิลานะครับรถขายหมดเกลี้ยงเลย ไอ้พวกมิจฉาชีพนะไปปลอมเพจนะครับเนี่ยลูกค้านะได้รู้จักเพจจ่าอ๊อฟศิลามากขึ้นนะครับติดต่อมามากขึ้นเนี่ยทำให้นะครับดูเลยรถอยู่ที่เต็นท์หมดเกลี้ยงแล้ว <laughs> จะบอกว่าเป็นข้อดีก็ได้นะเป็นข้อเสียก็ได้นะครับเลยอยากจะฝากถึงไอ้พวกมิจฉาชีพทั้งหลายนะผลงานของพวกมึงนะมาดูเนี่ยนะครับดูเลยผลงานมึงล้วนๆนะครับเนี่ยรถที่เต็นท์หมดเกลี้ยงแล้วขายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับเพราะ เอาเพจนะครับเอาเพจจ่าอ๊อฟศิลาไปทำปลอมนี่ดูผลงานเลยนะครับมา ให้ดูให้ชมเนี่ยผลงานของพวกมึงนะไอ้พวกมิจฉาชีพทั้งหลายนะครับดูเลยรถที่เต็นท์หมดเกลี้ยงลูกค้านะลูกค้าเข้ามาเยอะมากนะครับติดต่อมาเยอะมากนะครับได้รู้จักเพจจ่าอ๊อฟศิลาจากพวกมิจฉาชีพ <laughs> ดูเลยนะครับนี่แหมเนี่ยรถที่เต็นท์นะ20-30 คันนะเหลือจอดอยู่แค่นี้นะครับเหลือกี่คันเนี่ยเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 คัน เนี่ยรถที่เต็นท์เหลือ4คันนะเพราะไอ้พวกมิจฉาชีพนะครับนำเพจเนี่ย นำเพจจ่าอ๊อฟศิลานะครับไปปลอมนะปลอมหลอกลวงคนนะครับแต่ ก็นะครับ feedback กลับมาเนี่ยดูเลยนะรถขายหมดเกลี้ยงเลยแปลกใจเหมือนกันนะ <laughs> งงเหมือนกันแปลกใจมากนะครับ พอโดนปลอมเพจนะพอผมโดนปลอมเพจนะครับซูมมาใกล้นิดนึงครับ พอโดนปลอมเพจเนี่ยนะครับ feedback กลับมานะก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ก็อยากจะขอฝากนะครับอยากจะขอฝากสมาชิกทุกคนเลยนะให้ติดต่อให้ดีให้ชัวร์ให้ติดต่อโดยตรงกับผมนะเนี่ยจ่าอ๊อฟศิลานะครับเบอร์โทร 8777 095-669-8777 นะครับให้ติดต่อโดยตรงก่อนตัดสินใจซื้อขายนะครับนะ อย่าเห็นว่าราคาถูกแล้วจะไป ซื้อขายนะครับให้สันนิษฐานไว้นะนิดนึงนะครับเอะใจนิดนึงว่าราคาถูกเกินไปไหมนะครับแต่นะถ้าได้เห็นข้อมูลในเพจปลอมนะที่มิจฉาชีพนำไปปลอมนะครับเพจจ่าอ๊อฟศิลานะ ให้เข้าดูข้อมูลให้ชัวร์ติดต่อผมโดยตรงนะย้ำเลยติดต่อผมโดยตรงนะครับโทรมาก็ได้ไลน์มาก็ได้นะครับเปิดกล้องสอบถามดูรถดูสภาพจริงก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะครับซื้อขายแต่วันนี้นะครับจะให้ดูให้ชมนะ feedback นะครับที่ไอ้พวกมิจฉาชีพนะนำเพจจ่าอ๊อฟศิลาไปทำปลอมนะครับนี่รถหมดเกลี้ยงบอกเลย <laughs> รถขายหมดเกลี้ยงนะครับเพราะพวกมิจฉาชีพนะนำเพจไปนะครับเป็นการโปรโมทนะโปรโมทเพจไปในตัวผมงงอันนี้ผมงงจริงๆนะไม่เข้าใจเหมือนกันแปลกใจเหมือนกันนะครับก็ หลักๆเลยนะครับก็อยากจะขอฝากไว้นะครับ สมาชิกของเพจจ่าอ๊อฟศิลาทุกคนทุกท่านนะครับซื้อขายให้ระวังนะครับให้ ดูให้ดีนะครับติดต่อโดยตรงก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซื้อขายนะก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับรีวิวนี้ขอบคุณมากครับผม